แดงก็ไม่ใช่นะ
ไม่รู้จะเป็นอะไรครับตัวนี้ครับปริศนาใต้น้ำ
ดีเหมือนกัน
ว่าไงเจ้าแก่เฮ้ย
เก็บ
จะไปจะไปลักเพชร
เก็บแล้วมันวิ่งเก็บแล้วมันวิ่ง
ท้ายเรือของใหญ่ทั้งสองนะครับ
ขณะแค่นี้ก็เอาไม่ขึ้นแล้ว เจอแปดโลเอายังไงว่ายังไงแปดโล
เดี๋ยวเรา
ช่างคันนะครับ เป็นนิกไททันครับ บ่ายช่างต้นเซเว่นซีครับ อ๋อประเดิมนะครับ
อันนี้ถูกคู่
มือมือยังไม่ขึ้นมือเลย
หนาหลานครับคู่นี้หนาหลานครับ
หรือว่ากระมงพลาวมงแบนนี่ มีเหมือนกันตัวใหญ่
ใครมาได้เอาขาวมา
หืม
ผมไหมอ่ะ
เอ้าลูกอัดกันเหรอ
เออ
เอา
ไปแอบอัดอยู่
กลางเรือมีแอบอัดอยู่นะครับ
อ้นอ้นอย่าเพิ่งลงอ้น มันมั่วอยู่
ไม่ลงข้างนี้ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 มา Takut. Dak, dak, dak.
อ๋อว่าเร็ว
Ah.
ไอ้นั่นเลย กำลังพร้อมไหม
Eko, takut eko pulang.
ก็
Pulang eko pula.
ปลุก
Besar.
โอ้ฟ้าตัวใหญ่
Oh, ni teh.
ได้เลย
ติดข้างหรือเปล่า Lima ni bukan bom ni.
โอ้ติดท้อง
ติดทอง
ตัวใหญ่ด้วยติดท้องด้วย
ไม่ไม่เล็กครับ
Oh, mulut lagi, mulut lagi. Oh, kau pula.
ยังไม่รู้ที่เหยื่อเหยื่อไม่
Pulah balik.
ไดว่าครับ
Ya, ya, udah naik ke dah.
ได ว่าซอติก้า
Pulah.
Oh, tu boleh segar lah mulut kau ni.
Sini kereta serah pun. Naik.
ไม่เห็นดีนะครับ
Tu ni.
เมาเว้ย
นี่ถ้าเปิดไฟปลามันอยู่ไกล นานๆขึ้นทีนานๆขึ้นที
ยอมก็เถอะลูก ลงมาไกล
Ayo, nyatanya itu.
Tuning pula ada.
Yang keluar sih.
ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว Perut juga apa?
โอ้ ข้างหลังมีหอบนะครับพี่เอหันไปถ่ายข้างหลังหน่อยครับ มนุษย์ไฟฟ้าครับมีหอบครับอื้อฮ่าอื้อฮ่าอยู่ครับ เห็นกล้องเขาเริ่มเอามือเปิดเบรกแล้วครับ
ไม่ อยู่ใน
อ๋อตัวจริงนะตัวนี้
Perut juga.
ปลาไม่เท่าไหร่ดูน้ำแต่น้ำแรงมากๆ
ไอ้ยะน้ำแรงด้วย จิบหาย
เหมือนกัน
ขึ้นนะครับ